พลพรรคนักปรุง plus
ผมจะตีเนยกับน้ำตาลก่อนนะครับ นี่ก็เป็นเนยสดนะครับที่เราวางเอาไว้ที่อุณหภูมิห้องนะครับ จากนั้นก็ผสมน้ำตาลทรายลงไปนะครับ จากนั้นเราก็จะตีให้ตัวเนยกับน้ำตาลทรายนะครับ เนียนฟูนะครับ สีจะอ่อนลง จากนั้นเราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไป ตามด้วยกลิ่นวานิลาครับเล็กน้อยประมาณหนึ่งช้อนชาครับผม เราก็ตีให้เข้ากันอีกครั้งนะครับ จากนั้นนะครับเราจะมาร่อนส่วนผสมของแห้งนะครับ ได้แก่แป้งครับ ตามด้วยผงฟูครับ เกลือนะครับเล็กน้อย แล้วก็ผงโกโก้นะครับ ใช้เป็นผงโกโก้ของทิวลิปนะครับ วันนี้ผมเลือกใช้เป็นแบบสีมาตรฐาน โกโก้ของทิวลิปเนี่ยเขาคัดสรรวัตถุดิบนะครับ ที่มีคุณภาพสูง ผลิตจากเมล็ดโกโก้แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปลูกในทวีปแอฟริกา ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งผลิตชั้นนำของโลกนะครับ ร่อนส่วนผสมทั้งหมดนะครับเข้าด้วยกัน เสร็จแล้วนะครับเราก็จะใช้พายนะครับ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน นี่ผมก็จะมีถาดสำหรับอบนะครับ แล้วก็มีรองกระดาษไขเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เราจะมาทำการ ตักคุกกี้กันนะครับ โดยใช้ที่ตักไอติมแบบนี้นะครับ ช่วยในการทำให้ขนาดแต่ละชิ้นเนี่ยเท่าๆกันนะครับ เว้นระยะห่างแต่ละลูกนะครับ เล็กน้อย จากนั้นนะครับเราก็นำเข้าไปอบนะครับ เราจะอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสนะครับ โปรแกรมพัดลมก็ได้ เป็นเวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ จนกว่าคุกกี้จะสุก ในระหว่างที่เรารออบคุกกี้นะครับ เราก็จะมาทำตัวคุกกี้โดกัน เริ่มจากเอาตัวแป้งนะครับ ไปเข้าไมโครเวฟก่อนนะครับ เพราะว่านี้จะเป็นแบบผสมแล้วก็จบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำให้แป้งเนี่ยสุกซะก่อน นี่นะครับเราก็จะมาคนนะครับ เพื่อให้ตัวแป้งเนี่ยคลายความร้อนลงนะครับ ก็เปลี่ยนใส่ภาชนะที่เป็นแบบถาดนะครับแผ่ๆอย่างนี้ เพราะว่าเราจะเอาแป้งที่ยังร้อนๆอยู่ไปผสมไม่ได้นะครับ เราจะมาตีส่วนผสมของคุกกี้โดกันนะครับ โดยการใช้ เนย ใช้น้ำตาลทรายขาวนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายแดง เหมือนเดิมนะครับ เราจะตีให้ตัวเนื้อ เนยเนี่ยครับสีอ่อนลงแล้วก็ฟู ถัดไปครับก็คือนมสดนะครับ เล็กน้อย เพราะว่าอันเนี้ยมันจะมีแต่ของแห้งเป็นหลักนะครับ เราไม่มีไข่ไก่ เพราะว่าเราจะทำเป็นแบบ กินโดยที่ไม่ต้องอบอะไรเลยนะครับ ใส่กลิ่นวานิลาลงไปเล็กน้อยเหมือนกันครับ แล้วก็ปรุงรสนะครับด้วยเกลือ จากนั้นนะครับเราก็จะร่อนแป้งนะครับใส่ลงไปใน ส่วนผสมนี้ เหมือนเดิมนะครับคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับตรงนี้นะครับพอเราได้คุกกี้โดของเราเสร็จนะครับเราก็จะมาเพิ่มลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับด้วยนี่เลยช็อกโกแลตชิพครับของทิวลิปเช่นกัน ตัวนี้ก็ มีหลายขนาดให้เลือกนะครับหลากหลายเลยมีเล็กกลางใหญ่นะครับ ไม่ละลายง่ายนะครับเอาไปอบเสร็จนะครับก็ยังออกมาคงรูปผมจะใส่ประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะครับ ผสมให้เข้ากันดีนะครับ โอเคครับจากนั้นก็พักไว้นะครับถึงตอนนี้ตัวคุกกี้เราก็ได้เวลาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาออกมาจากเตาอบพักเอาไว้ให้หายร้อน นี่นะครับเราก็จะวางผึ่งตัวคุกกี้ของเรานะครับให้หายร้อนก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาประกอบร่างครับใส่ไส้คุกกี้โดกันครับเราก็จะใช้ที่ตักไอติมอันเดิมนะครับ มาตักตัวคุกกี้โดเรา ใส่ลงไปแบบนี้นะครับ ประกบครับผม นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสูตรนี้เนี่ยครับตัวคุกกี้ผมไม่ได้ทำหวานมากนะครับก็เลยทำตัวคุกกี้โดให้มีรสออกหวานนำนิดนึงกินเข้าไปมันก็จะได้พอดีกันนะครับแล้วก็เป็นการเพิ่ม texture อีกด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกลองไปทำดูนะครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ